กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนอื่นเห็นด้วยกับผู้อภิปรายสองท่านก่อนหน้านี้ และผมก็จะยืนยันเห็นด้วยในทุกมาตราที่คณะกรรมาธิการ แก้ไขโดยยึด สาระในมาตราสามที่ท่านได้แก้ไขไปแล้วคือผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการแก้ไขของคณะกรรมาธิการ เนื่องจากว่าการทรมาน ใน กติการะหว่างประเทศ ก็ดีในสนธิสัญญาหลายฉบับซึ่งอยู่ ภายใต้หลักการเดียวกันกับปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนก็ดีเนี่ย จะถูกขยายความ ด้วยคำว่าการกระทำที่ โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม และย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แทบจะทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น กติกา ระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิ พลเมืองและสิทธิทางการเมือง นะฮะหรือสนธิสัญญาเฉพาะกลุ่มอื่นอีกต่างๆนานานะครับ เพราะเหตุว่าคำว่าทรมานนั้นเนี่ยถูกกำหนดไว้เป็นการกระทำในขั้นที่สูง แต่อย่างไรก็ตามครับมันมีดีกรีของความหนักเบา แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันนำไปสู่ ความเดือดร้อนเสียหาย แล้วก็มันมีสเปกตรัมคือมันมีระดับความรุนแรง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับเอา เข้าเป็นภาคีใน จริงๆเราเป็นภาคีถึงเจ็ดฉบับจากเก้าฉบับเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยทั้งเจ็ดฉบับก็กล่าวถึงเรื่องนี้ในบริบทที่ต่างกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการไปตัดหรือไปลดทอนความสำคัญ นะฮะ ในเรื่องของการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ย ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ให้น้ำหนัก ในความสำคัญของ ภาคี นะฮะ พันธกรณีระหว่างประเทศที่เราได้เข้าเป็นภาคีด้วย นะครับลำพังการนำเอา สนธิสัญญาสองฉบับมารวมกันไว้ในพระราชบัญญัติฉบับเดียวกันแล้วพยายามอธิบายให้มันสอดคล้องกันเนี่ยผมผมก็มึนแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไร นะครับถ้าเราทำได้ก็ถือว่าเรา เราอนุวัตตามกฎหมายระหว่างประเทศสองฉบับไปในคราวเดียวกัน แต่ว่าการไปตัดเอาสาระสำคัญท่านจะเรียกว่าหลักการหรือไม่ก็แล้วแต่เถอะนะครับออกไปเนี่ย มันจะมีผลกระทบอย่างมหาศาลนอกจากต่อความรู้สึกของประชาชน นะฮะแล้วก็ต่อความเข้าใจ ของ หลายๆประเทศที่มีต่อประเทศไทยเราซึ่งได้รับการ แซ่ซ้องนะครับตอนที่ ร่างฉบับนี้ได้รับการพิจารณาในชั้นสภาผู้แทนราษฎร หลายฝ่ายก็มีความหวังเป็นอย่างยิ่ง แล้วเราก็ทราบว่าในกระบวนการ สอบสวนหรือในกระบวนการยุติธรรมต่างๆของบ้านเราเนี่ยมันจะมีประเด็นปลีกย่อยที่เกี่ยวข้องหรือถูกครหาหรือถูกกล่าวหาว่า มีการกระทำที่โหดร้ายทารุณ นะฮะไร้มนุษยธรรม นะฮะย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เกิดขึ้นอยู่เนืองๆ ถ้าเราไม่นำเอามาบัญญัติไว้ในกฎหมายในชั้นนี้เนี่ยหรือลดทอนลงไปสู่แค่ระดับประกาศหรือเป็นแค่นโยบายเนี่ย นะฮะความเข้มข้นในมาตรการต่างๆที่จะป้องกัน หรือปราบปรามการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันจะจางลงไปมาก นะฮะความเชื่อมั่นศรัทธาต่อประเทศไทยเรา นะฮะทั้งโดย ประชาคมโลกก็ดีหรือโดยพี่น้องประชาชนเองก็ดีเนี่ยก็จะขาดความเชื่อมั่นศรัทธา นะฮะผมจึงขอวิงวอนนะครับนะฮะ ก็ผมยังยังคิดว่าร่างของสภาผู้แทนราษฎรที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานั้นทำให้กฎหมายฉบับนี้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหาย ต่อการทำงานของรัฐนะครับยิ่งจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาและความเชื่อถือต่อรัฐไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับผมคิดว่าก็สมควรที่น่าจะได้คงไว้ตามร่างของสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ยังไงผมก็จะขออนุญาตใช้สิทธิอภิปรายนะฮะในทุกที่ที่มีการแก้ไขในในทำนองเดียวกันครับขอบพระคุณครับ